ให้ดูแบบว่าไม่ต้องกักนะ
ไม่ต้องกักคือ
เออ
ส่องเลยซูมไปเลยนะ
ให้ให้เป็นความรู้ด้วย
ตรงไหน ว่ารถเราเนี่ยไม่เคยจมหนักไอ้ไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักหรือพลิกคว่ำแล้วก็ไม่เคยตัดต่อ
อ่าเรา ใช่เราเราเราอย่าได้นะอ่า
อ่าเย้
เริ่มมาบอกครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อยู่กับผมนันแล้วก็
ไหมครับผมที่เต็นท์รถอัมโฮมคาร์นะฮะสาขากรุงเทพ
วันนี้เราจะมา สอนวิธีการดูรถรถมือสองนะครับ อ่า Fortuner ว่ามันดูยังไงนะครับ แล้วก็มันเดิมหรือไม่เดิมนะครับ วันนี้แบบไม่ต้องมีสคริปต์ได้ไหมนะ
อ๋อไม่ต้องมีสคริปต์ครับพูดสดๆกันเลย
เออเราคุยกันไปเลย
ก็เบื้องต้น
ก็คุย
เราอยู่กับอะไรพี่
Fortuner
อ่าสองจุดสี่ขับสี่ตัวเนี้ย
สองจุดสี่ V อ่าครับสี่นะครับ
อ่า
สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ ปี สองพันสิบแปด
สิบแปดครับผมเลขไมล์
เลขไมล์ประมาณหกหมื่น โลนะครับ
อ่าไมล์น้อยด้วย
เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมว่าเฮ้ยรถมือสองเนี่ยมันดูยังไง Fortuner นะครับ แล้วก็เดิมไม่เดิม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ให้ดูแบบว่าไม่ต้องกักนะ
ไม่ต้องกักคือ
เออ
ส่องเลยซูมไปเลยนะตรงไหน
ให้ให้เป็นความรู้ด้วยวันนี้อ่ะเดี๋ยวสอนหมดเลย
อ่า
วันนี้นะครับ
โอเค
ยังไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบปุ๊บเนี่ย วันนึงคุณอยากมีขึ้นมา
ใช่ครับ
อ่า มันก็เป็นความรู้ได้ถูกต้องไหมว่าเฮ้ยจะไปเลือกซื้อยังไงปุ๊บเนี่ย
มา
ขอให้ดูให้จบนะครับคลิปนี้ เอาไปเริ่มกันที่
อ่า นะครับ ไปเริ่ม
อ่า ส่วนรายละเอียดนะ เราไม่ต้องพูดถึงนะว่ามาพร้อมกับไฟตัดมุ่งตัดหมอกปุ๊บเนี่ย
อ่า detail รถนี่ไม่พูดถึง
ใช่ เพราะว่าหลาย ๆ คลิปอ่ะ
พูดไปหมดละ
เขารีวิวมาหมดแล้วแต่เรา
อ่า คือส่วนใหญ่ก็อยากรู้ก็ไปเปิดดูกันนั่นหมดละ
เออ มันเอ้ย มันดูยังไงว่ารถคันนี้มันเป็นยังไงจะดูยังไงที่ที่อยู่บ้านแล้วแบบสามารถดูคลิปนี้จบปุ๊บโอนจองได้เลย
option อ่า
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 เดี๋ยวเปิดแล้วไม่มีการนะ
ก็ ไปเปิดเลยเปิดเลย
อ่ะเริ่มกันเลย Okay.
ก็สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ เราไม่ต้องโฆษณาเยอะรายละเอียดมาดูโครงสร้างดีกว่า
อ่ะเข้ามาดูตากล้อง
อ่า
ตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆ วันนี้แบบ
โอ้ยเครื่องยนต์คลีนมากพี่
อ่า
เครื่องยนต์เริ่มที่เครื่องเลยนะเครื่องยนต์ภาพรวมนะครับไม่มีเยอะไม่มีซึมประกงประเก็นนี่เดิมกิ๊บนะ เพราะไม่มันน้อยคันนี้
ไม้มันน้อยใช่ไหมไม้ประมาณ
ไม่แค่หกหมื่นเอง
หกหมื่นโล
ครับไม่หกหมื่นต้องต้องดูตรงไหนพี่
อ่า อันดับแรก อ่าอันดับแรกนะครับ เราเปิดฝากระโปรงมาปุ๊บเนี่ย เราต้องดูก่อนว่า อ่า ฝากระโปรงเนี่ยมีการถอดไหมอ่า แต่บางทีปุ๊บเนี่ย การถอดฝากระโปรงไม่ใช่ว่ามันจะ ถูกชนอุบัติเหตุมาเสมอไป
อ่า
บางทีแบบประกัน อ่า ถอดเกียร์สีสะเก็ดหิน
ครับ
อ่าสะเก็ดหินสเกิร์ตกันชนอะไรอย่างเงี้ย อ่าอันดับแรกนะครับ อ่ะไม้เริ่มเลย
อ่ะมาถึงก่อนเลยนะครับ
ดูยังไงที่เราจะไปซื้อรถมือสอง
เปิดฝากระโปรงมาเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับผมดูฝากระโปรงก่อนเลยว่าฝาเดิมหรือไม่เดิมนะครับก็มองไปที่หัวน็อตนะครับอ่าน็อตถอดหรือไม่ถอดแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ ไปดูนี่เลยฮะสติกเกอร์นี่
นี่ อ่ะกล้องซูมเข้ามา มาดูใกล้ๆ
ซูมเข้ามาครับสติกเกอร์ของเดิมไม่เคยแกะนะฮะ
นี่นี่ดูรอบนะครับ รอบเนี่ย
ดูนะฮะ
อ่า ว่ามันว่ามันแกะหรือเปล่า มันถอดหรือเปล่านะครับ แล้วรูพวกนี้คมไหมนะครับเฮ้ย
อ่า
เอาเอามือแย่แย่แย่ได้นะอ่า
เย่เย่ ถ้าเกิดสมมุติมันเคยซ่อมมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่นันตัวสติกเกอร์เนี่ย
คือสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีรอย
อ่าเป็นเป็นเป็นรอยแกะ
แกะอีกนิดนึงคือแบบมันไม่สนิทอ่ะมันเหมือนแบบว่าเราเราถอดตรงเนี้ยนิดนึงอ่า
อ่า อ่าก็คือแปะคืนยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
ใช่ใช่
นะฮะ
แล้วอีกอย่างปุ๊บเนี่ยเอาพวกไอเดียพวกซีลอ่ะมาดูซีลเอาเอามาดูให้ดูเลยนี่
ซีล
ซีล
นะฮะ ซีลเดิมที่ดีจะต้องตรงเป็นแนวทางเดียวกันนะฮะ
นี่ อ่า เราใช้เล็บนะครับ หยิกลงไป
อ่า มันจะไม่แตกปอแปะ
อ่าถ้ามันแข็งโป๊กเนี่ย
อ่า
อ่าแสดงว่าทำซีลมาละ
ทำซีลมาละหรือ
แต่เนี่ยแบบ
หรือถ้าเกิดจิกไปแล้วมันแตกมือเลยแปะแปะแปะนี่อ๋อ
ใช่อ่าทำมาแล้วคืออยากรู้ว่าอันไหนเดิมไม่เดิมนะครับอ่ะกล้องเข้ามาใกล้ๆแต่บอกว่าเวเวลาดูรถนะ
ทำมาแล้ว
ถ้าตรงเนี้ยเราไม่มั่นใจว่า มันเดิมหรือไม่เดิม
อ่า
ให้ไปเปิดซีล ฝากระโปรงข้างหลัง
อ่าประตูประตูสี่บาน
ประตู ทุกอย่างก็ต้อง balance กันนะครับ อ่า
เพราะว่ารถแต่ละรุ่นนะครับซีลฝากระโปรงหน้าหลังซีลประตูสี่บานถ้าของเดิมจะเหมือนกันทั้งคันนะครับซีลขนาดของซีลเอยอ่าความแข็งอ่อนของซีลมันจะเหมือนกันทั้งสี่บานเลยนะครับ
อ่ะไปเริ่มที่ซุ้มล้อไปเริ่มมาจากซุ้มล้ออ่ามันจะมีซีล
มาต่อ มา ทีนี้เราจะมาดูว่ารถคันนี้เคยชนหนักหรือเปล่าเราซูมไปที่ซุ้มล้อนะฮะ ซุ้มล้อนะครับอันนี้จะเป็นของเดิมนะครับสีเดิมๆเลยรูทุกอย่างจะเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมอ่าทุกอย่างมันจะเสมอกันหมดนะครับผมถ้าเกิดรถเคยโดนชนมาเนี่ยตรงนี้จะมีการโป๊สีจะมีการ
อ่าถ้าชนหนักอ่าถ้าชนหนักถึงเบ้าโช้ค
ซ่อมแก้รูมาใหม่รูจะไม่กลม อ่า
ถึงห้องเครื่องยนต์อะไรเงี้ย
นะครับ
อ่าอันดับแรกนะครับสิ่งที่สำคัญมากนะครับซื้อรถนะครับ ต้องดูที่เพจก่อน
อ่ามาดูเพจครับผม
อ่าไปดูเพจ เพจ
วิธีการดูเพจของ โตโยต้า นะครับดูได้ไม่ยากเลย
อ่าซูมเข้าไป
สังเกตที่รูนะครับนี่รูของตัวหมุดนะครับผมถ้าเราสังเกตดีๆตัวข้างในของรูเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยม
ครับผม ใช่ แล้ว หัวหมุนเนี่ยมันต้องเป็นยังไง
อ่ามันมันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้เพราะถ้าเกิดเปลี่ยนมาปั๊บหัวมันจะใหญ่
ใช่คือ
อ่าแล้วรูข้างในมันจะไม่สวย
ถ้าถ้าเพจยับเนี่ยถ้าเพจยับเนี่ยไฟแนนซ์รับไหม
อ๋อ ไม่รับครับผม
ไม่รับนะครับเพราะว่าเวลาจัดไฟแนนซ์ปุ๊บเนี่ยไฟแนนซ์จะถ่าย
จะไป จัดจะไปรีอะไรเขาก็ไม่เอานะถ้าเพจยับเนี่ย
ได้ครับอ่ะไล่มาเลย
ไล่มา
ไล่มาไล่มา
มาดูต่อนะครับ
ไม่ไม่ต้องเน้นที่คนนะครับไอเน้นที่รถอย่างเดียวนะครับตากล้องอ่าตาม
อ่า ดูนะครับดูรูนะครับดูคาน
ให้ดูเลย รอยรอยเม็ดอาร์คเห็นไหม
รอยเม็ดอาร์คเห็นไหมนี่ของเดิมของเดิม
อ่านี่ของเดิมปุ๊บถ้าทำมาปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะดูยังไงก็ดูออกนะครับ
ค่อนข้างชัดนะตรงนี้ใช่ของเดิมคือดูออกดูง่ายมาก
อ่า ใช่ รอยเชื่อมไม่มีนะครับแล้วก็รูกลมนะครับ
ไล่มานะครับแล้วสำคัญอีกจุดหนึ่ง
นี่นี่
นี่เลยครับ ตัว L นะครับคานหน้ารถที่ดีจะต้องมี
ตัว L ต้องอยู่
อาร์ แอล ครบทั้งสองฝั่งนะครับเพราะถ้าเกิดถ้ารถเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะไม่อยู่ละ นะฮะคานหน้าเนี่ยถ้ารถเคยอุบัติเหตุหนักมาเนี่ยทำการเปลี่ยนคานหน้ามาจะไม่มี R หรือ L ฝั่งสองฝั่งนะครับ แล้วก็คานกลางเอกลักษณ์ของ
Okay.
โตโยต้า นะครับพี่นันเป็นไงเอ่ย
อ่าคือรุ่นนี้มันตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ขึ้นมาเนี่ย
อ่า
มันจะไม่มีละตัวเลขตัวเลขพวกนี้อ่าถ้าตั้งแต่พวกอ่าฟอร์จูเนอร์หน้าแชมป์อะไรพวกนี้ตั้งแต่รุ่นแรกเลยปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวเลขบอกนะครับ
อาจจะไม่มีตัวเลขเหมือนตัวเก่า อ่า
ก็ไปสังเกตดูนะครับ
แต่เป็นเป็นเป็น New Fortuner นี่จะไม่มีแล้วอ่า
เออใช่ถ้าถ้ารถคุณอ่ะคุณซื้อไปแล้วปุ๊บ เฮ้ยแม่งรุ่นเก่าอยู่ไม่มีตัวเลขนี่
อ่า
ก็ก็ต้องกลับไปดูกันนะครับอ่าว่ามันไม่เดิมแน่นอน
<laughs> ต้องไปดูใหม่ ครับ แต่เอกลักษณ์เลยของ Fortuner ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะครับ จะมีรอยไม้ค้ำนะถ้าของเดิม เห็นไหมฮะ ตัวนี้มันเป็นรอยไม้ค้ำเดิมนะครับ ก็คือมันเกิดจากการแบบปิดฝากระโปรงอะไรนะ ตัวนี้จะมี ถ้ามันไม่มีจะแปลก
คือเวลาเราไปซื้อรถเนี่ยเราไปซื้อรถจากลูกค้าปุ๊บเนี่ยถ้าเราเปิดฝากระโปรงมานะเราเห็นรอยอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งโคตรดีใจเว้ย
<laughs> โอ้โห ดีใจเดิมแน่นอน
เออแม่งรถเดิมใช่แล้วก็เอามาดูเครื่องยนต์นะครับคือคันนี้มันใหม่มากเลยนะครับรอยจุดอ่าจุดอาร์คอะไรอย่างนี้อ่ะดูดูนี่เห็นไหมอ่ามาดูความใหม่ความใหม่ของเครื่องยนต์
นะครับ ถ้ามาด้านนี้จะเห็นชัด อ่า มาดูฝั่งนี้เลยเห็นชัดมากนะฮะ
นี่ นี่ไม่ได้
ตัวเลข
นี่ไม่ได้ใบหวยนะเพราะหวยออกมาแล้วอ่าหนึ่งเจ็ดห้าร้อยไม่
<laughs> อ่าหนึ่งเจ็ดเพิ่งออก <laughs>
คือคือแบบเห็นมากนะดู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 เห็นไหม
เดิมหมดไม่เคยมีการถอดสักชิ้นเลย
เออเดิมนะครับอ่าไล่มาไล่มาฝั่งนี้นะครับนี่
อ่า ซอกก็เหมือนกันฝั่งนู้นนะครับ สังเกตคานเม็ดอาร์ค
นี่เม็ดอาร์คนะครับถ้าสมมติว่าชนหน้ามาปุ๊บเนี่ยเม็ดอาร์คตรงนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็รู
อ่า
รูยังดูอ่ากลมอยู่นะครับ
อ่า ทุกอย่างมันสมมาตรกันหมดนะ
ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
นี่อ่า
แน่นอน
อยู่ครบ โอเค
อ่ะ
ทีนี้เราไปดูข้างหลังกันดีกว่า
ขยับไป
อ่าดูประตูก่อน เราจะดูว่าประตูคันนี้เคยถอดเปลี่ยนมาหรือเปล่าครับพี่นัน ดูยังไงเอ่ยซีลประตู
ประตูนะครับทีประตูนี่เราใช้มือดิ
โอ้โหชัดแจ๋ว
ทุกอย่างอ่ามันต้องมันต้อง balance กันหมดนะครับซีลสี่บานประตูสี่บานเนี่ยมันต้องเหมือนกันหมด
หรือ หรือดูง่ายๆเลยนะ
นะครับ
ตรงนี้ครับ สังเกตมุมประตู ถ้าของเดิมจะตัดอย่างนี้
อ่า
อ่า แล้วมันจะตรงนะ เส้นมันจะเป็นเส้นแนวตรง ถ้าเกิดมันมีการจิกจักจิกจักเหมือนเป็นเอามือยิงอ่ะ อันนั้นไม่ใช่ละ เปลี่ยนมานะครับ
แล้วก็อีกอีกที่นึงนะครับอยากให้ดูคืออยากรู้ว่าแก้มคันนี้แก้มรถนะครับหมายถึงตรงนี้นะครับ อ่าว่ามันเคยถอดหรือเปล่านี่เปิดประตูมาแล้วดูหัวน็อตตรงนี้เลย ถ้ารอยขันออกไปนี่ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าแก้มขยับเขาเรียกแก้มขยับนะครับภาษารถ
อ่า แสดงว่าอาจจะมีการซ่อมแซมมาแล้วนะ
อ่า อ่าดูดู
คว่ำหรือเปล่าพี่นันอ่าดูหน่อยคว่ำไหม
อ่าถ้าถ้าจะดูว่ามันพลิกคว่ำไหมดูนี่แกะให้ดูเลยร้านผมนี่แกะให้ดูเลยเฮ้ย
อ่า แต่แต่แต่เวลาไปดูรถที่ไหนก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะถ้าดึงตรงนี้
ได้ครับแต่อันนี้เราเราเปิดให้ดูเลย
<laughs> อ่ารถเราเอง
อ่านี่นะครับรอยถ้าดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณไม่สะใจนะคุณส่องเข้าดูข้างในอีกทีมันจะมีรอยเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยแสดงว่ารถคันนี้พลิกคว่ำมานะแต่คันนี้รถเดิมนะครับ
อ่า อ่ากรณีนี้มันมันสามารถดูได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเคยตัดต่อมาหรือเปล่านะฮะหรือเคยพลิกคว่ำมาหรือเปล่า
อ่า
ถ้าเกิดรถพลิกคว่ำมาเนี่ย ตัวเม็ดอาร์คตรงนี้จะไม่มีนะครับ เพราะมันจะเกิดการซ่อมแซมมาละ
อ่ะขยับมา
ทีนี้มาประตู
ประตู
ประตูบานหลัง
นะครับประตูดูเลยนี่
ไม่มีการถอด
นี่เลยไม่มีการถอดนะครับดูหัวน็อต นะครับสติกเกอร์ตรงที่ วัดลมยางนะครับขนาดลมยางเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้ไม่เคยถอดนะครับ
ไม่เคยถูกพ่น อ่า
อ่า นี่ นะครับทุกอย่างเดิมอ่ะขยับไปประตูหลังคันนี้เป็นยังไงไปดูกัน
อ่ามา ประตูหลัง คันนี้นะครับก็อย่างที่ บานหน้านะครับอย่างที่เราแจ้งไปทีแรกว่าให้ดูสังเกตฝากระโปรงแล้วสังเกตประตูทั้งสี่บานรอบรถนะครับนี่ดูเลย ซีลเห็นไหม ซีลตรงมุมเนี่ยจะจะตัดสวยเขาจะตัดแบบนี้ถ้าซีลเดิมนะครับแล้วก็มันจะเป็นแนวตรงเหมือนกันหมดเห็นไหม อ่า Okay.
ถ้าไม่มั่นใจปุ๊บเนี่ยให้เราดูแบบถ้าไม่มั่นใจนะครับเราให้เปิดดูทั้งสี่บานเลย
เปิดหมดเลย
ทุกอย่างมันต้องเหมือนกันนะครับ
อ่า ไหนดูหน่อยว่าคันนี้โดนแบบโดนท้ายหรือเปล่ามันจะอัดเข้ามาถึงไหมอ่าเห็นไหม
โดนท้ายหรือเปล่า เวลาเวลารถโดนท้ายมาหนักๆนะไอ้ตรงเนี้ยเม็ดเนี่ยตรงเนี้ยมันหายไปหมดเลย
มันจะไม่เหลือเพราะมันจะดันยับจากข้างหลังเข้ามา
ดันมาปุ๊บเนี่ยแล้วเขาจะดึงตรงเนี้ยออกมา
อ่า
ดึงออกมาปุ๊บเนี่ยทำให้พวกเนี้ยมันต้องโละโละโละออกก่อน
อ่าเม็ดสวยนะครับเดิมกิฟ
แต่อย่างเงี้ยคือเดิมนะครับ เดิมสนิท
เดิมสนิทคันนี้ไปเดี๋ยวไปดูหลังรถกัน
อ่าดูหลังรถกัน
อ่ะคันนี้พิเศษหน่อยพี่นันคันนี้พิเศษหน่อย
อ่าพิเศษก็คืออ่าคันนี้
ไฟฟ้า อ่ะเดี๋ยวให้กดละ
อ่าคันนี้เป็น ประตูไฟฟ้านะครับ
โอเค
อ่ะ
เปิดมาท้ายรถนะครับผม
แนะนำข้างหลังหน่อย
มา
ว่าคันนี้มันโดนชนท้ายมาหรือเปล่า
อ่ะอันดับอันดับแรกก่อนเลยนะครับเปิดท้ายมาเนี่ยสิ่งแรกอย่างเวลาผมไปซื้อรถใช่ไหมเพราะรถที่ร้านเนี่ยเราจะซื้อกันเองอยู่ละโอเคสิ่งแรกเลยดูเหรียญบาทก่อนนะครับนี่รูนี้นะครับ
ดูยังไงน้องไม้ ใช่
เห็นไหม มันจะเป็นสติกเกอร์วงกลมภาษาเป็นรถเขาจะเรียกเหรียญบาทอะไรเงี้ยก็คือมันจะเป็นตัวบ่งชี้ได้เลยว่ารถคันนี้เดิมหรือไม่เดิมนะครับถ้าเกิดรถเคยมีการทำสีอะไรมาเนี่ยมันจะพ่นทับตรงนี้ไปเลยหรือถ้าเกิดโดนอุบัติเหตุหนักๆมาเนี่ยมันจะไม่เหลือเหรียญบาทเนี่ยจะไม่อยู่นะครับแล้วมาอีกจุดหนึ่งดูตรงนี้
นะ อ่า
เห็นไหมตะเข็บระหว่างตัวสะโพกข้างกับตัว body นะครับมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้คือเป็นรอยต่อ
ใช้มือ กดกดดูนะถ้าแข็งโป๊กเนี่ยเออคงไม่ใช่นะถ้าเกิดว่ากำลังนิดๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เดิม
อ่า เห็นไหมมีเม็ดอาร์ค อ่าตรงนี้นะครับแล้วก็ดูข้างบนนะครับเห็นไหม มันจะเป็น ลายเดียวกันเม็ดอาร์คจะสวยนะครับเห็นไหมครับถ้าไม่มั่นใจว่าโดนฝั่งไหนถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่เหมือนกันให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอ่าเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม ถ้าเกิดตะเข็บหรือเม็ดอาร์คเหมือนกันแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการชนหนักหรือตัดต่อใดๆนะครับดูเหรียญบาทเห็นไหม
ได้ อ่า
นี่
ถ้าดูตรงนี้ไม่สะใจนะครับดึงแม่งเลย
อ่าดึงดูเลย
อ่าดูเออ
นี่มีเม็ดอาร์ค
เนี่ยเห็นไหม นี่มาดูดูเนี่ยกล้องกล้องจับเห็นไหม ถ้าไม่สะใจปุ๊บเนี่ยถ้ายังไม่ชำนาญการนะครับดึงดูเลยนะครับนี่นี่นี่จะมีรอยอยู่
คือถ้าเกิดมันเคยชนหนักมาจากตรงนี้มันจะเป็นรอยเชื่อมรอยอะไรพวกนี้ตรงนี้จะดูได้
ใช่ มันคือมันต้องดึงออกแล้วมัน อ่ะซีลฝากระโปรงอันนี้ดูหน่อยหัวน็อตดูยัง
อ่ะ ต่อไป อ่ะเดี๋ยวไล่ตรงนี้เลยไล่ตรงนี้เลย
อ่ะหัวน็อต
ดูหัวน็อตฝากระโปรงหลังนะครับผม
อ่าหัวน็อตฝากระโปรงอย่างนี้คันนี้ไม่เคยถอดนะครับ
น็อต ไม่เคยขยับ
แล้วมุมมุมนี่เม็ดอาร์คอะไรพวกนี้นี่สำคัญมากนะครับรถชนท้ายมาพลิกคว่ำอะไรเนี่ยเราต้องดูให้ดี
ใช่ อ่าดูซีลเห็นไหมซีลมันจะตรงยาวมาสวยเลยดูตรงปลายนะครับว่ารถเคยถอยจิกปลายมาหรือเปล่า
อ่าดูตอนดูปลาย
นี่ เห็นไหมฮะ
อ่า
เห็นไหมฮะ คือถ้าเกิดรถ อ่ะอย่างรถใหญ่ๆเนี่ยเนาะ Fortuner Pajero อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเคยโดนท้ายหรืออาจจะไม่ได้ชนหนักแต่ว่าถอยชนต้นไม้ชนอะไรแบบจิกๆไปอ่ะตรงซีลเนี่ยจะฟ้องเลย
ก็อาจจะเปลี่ยนฝามาก็
นะครับมัน ใช่มันจะจะมีรอยซ่อมมีรอยอะไรมาแต่ว่าคันนี้ไม่มีพี่นัน
คันนี้ไม่มี
ไม่มี
ถ้าไม่สะใจปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
คือท้ายเนี่ยมันแตะง่ายนะดูตรงนี้เลยนี่
คือ ก้มก็ได้เออหรือดูตรงนี้นี่
อันนี้เปิดให้เลยเห็นไหม
โหเม็ดอาร์คเห็นไหม
อ่าเม็ดอาร์คเห็นไหม
เดิมกิฟนะครับ
อันนี้ไม่ใช่สนิมนะครับแต่ว่ามันเป็นยาง
มันเป็น ยางยางกาวๆของมันกาวของตัวนี้
อ่า นี่นี่เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับอยู่ทุกอย่างนะครับ คือเปิดหมดอะเรารถเต็นท์เราเรา ให้ดูหมดนะครับเพราะว่า
เราค่อนข้างจะ
วันนี้เปิดหมดเลย
แฟร์
วันนี้แฟร์นะครับ
ปกติเนี่ยเขาจะไม่มาบอกกันนะจุดพวกนี้เพราะว่ามันบางที
ใช่ครับ
อ่าอีกกลุ่มนึงเขาอาจจะไม่ได้เล่นรถแบบนี้นะครับแต่เรา
อันนี้เราเราก็ไม่พาดพิงถึงคนอื่นนะครับเราเราเอาแค่ตัวรถของเราเป็นหลักคือเราเล่นรถสวย
ไม่ไม่พลาดพิงไม่พลาดพิง <laughs> โอเค เราเล่นรถสวย
นะครับเราเล่นรถสวยปุ๊บเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องปิดนะครับวันนี้เราเปิดให้ดูหมดทุกอย่างแล้วเราสอนแบบไม่มีกั๊กนะครับ
ก็
อ่ะ
เบื้องต้นนะครับคันนี้
ได้ เราก็ไล่มา
ไล่มาไปดูฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นยังไม่ได้ดู
อ่ะ ไล่ไล่มาฝั่งนี้ เอาไล่มาประตูนี้เลย ประตู
นะครับมาส่วนประตูของฝั่งซ้ายของเรานะครับเปิดมานี่ ซีลนะครับดูซีลไล่ลงมาเห็นไหม ซีลจะสวยแต่ผมจะบอกเทคนิคง่ายๆนะครับในการดูเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับถ้ารถเดิมๆอ่ะมันจะไม่ค่อยสะดุดตาเราเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นเราดูหน้าดูหลังดูฝั่งนู้นมาแล้วเนี่ยพอมาฝั่งนี้ปั๊บมันจะคุ้นตาเราละ
อ่ะดูดูแก้มหน่อยแก้มฝั่งนี้ขยับไหม
อ่ะดูแก้ม
อ่าดูแก้ม
เห็นไหม
ดูดู
แก้มไม่มีขยับนะครับผม
อ่าดูดูตรงนี้นะครับแก้มแก้มดูตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยถอดเลย
แก้มไม่มีขยับ อ่า ซีลตรงสวย
สวยประตูเดิม
ซีลตรงสวยประตูเห็นไหมอย่างที่ผมบอกวิธีดูง่ายๆของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ตรงมุมมันจะตัดอย่างนี้เลย
แล้วก็ใช้ใช้เล็บหยิกหยิกหยิกนะครับกดดูไอ้พวกเนี้ยเอาเล่ามือลูบดูนะครับลูบไปว่าสีมันสาดมือหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ นะ ดูเม็ดอาร์คประตูนะครับ
อ่าไปดูเม็ดอาร์ค
อ่าครบ
ดูไปทีละจุดเลยครับวันนี้ไม่มีกั๊กอ่าไล่เลยน้องไม้ไล่เลย
เนี่ยไล่เลย ไล่เลยนะครับนี่
อ่าให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับดูแล้วแบบสบายใจแบบเฮ้ย
เห็นไหม ดูนะฮะ อ่า
กูต้องซื้อคันนี้ให้ได้เว้ย
เพราะว่าบางคันเนี่ยสมมติเนาะ
ไม่ต้องมาดู
สมมติบางคันโดนสมมติโดนมอไซค์มอไซค์ชนตุ้มนะข้างอย่างเงี้ยมันอาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยหมดเลยเห็นไหม
อ่า ใช่ อ่านี่นี่ไม่มีกั๊กเลยนี่นี่น็อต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 ประตู
เดิมเดิมหมด อ่า
จะรู้ว่าประตูเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนี่ยมาดูน็อตน็อตนะครับขยับ
อุ้ยตรงนี้นี่ หลอกกันไม่ได้จริง
ใช่แต่ว่าถ้าดูแล้วน็อตขยับปุ๊บเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะจะเปลี่ยนมาอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องมาดูซีลอีกที
อ่า
คือไม่ว่าจะเปลี่ยนประตูโรงงานนะครับประตูจากศูนย์นะครับ
อ่า
ยังไงก็ไม่เหมือนเดิมผมฟันธงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถึงเพราะบางคนอ่ะเนาะบุบนิดบุบหน่อยเอ้ยสั่งเปลี่ยนเลย
ใช่ เขาบอกว่าโอ๊ยพี่เคมศูนย์มาแล้วมันก็ของเดิมแต่ว่าเฮ้ยเวลามันชนมามันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วถูกต้องไหม
ไม่ <laughs> อะไรที่เปลี่ยนมายังไงก็ไม่เหมือนเดิมครับ
อ่า
โอเคมาต่อด้านหลังนะครับซีลเห็นไหมนี่ เห็นไหม ตรงมุมตัดสวยเส้นตรงนะครับซีลจะเป็นแนวราบเดียวกันนะครับ ตรงนี้ดูไม่ยากเลย อันนี้คือพื้นฐานในการดูรถเลยนะครับ ว่าของเดิมไม่เดิมเป็นยังไง
เอาโซนท้ายสะโพกสะโพกซ้าย
Okay.
อ่ะสะโพกหน่อยอ่า
หน่อย อ่าดูนี่
อันนี้จะตกใจนะเป็นรอยอย่างเงี้ย
นี่นี่เขา
นี่ของเดิมมันฮะ
ของเดิมนะครับ เนี่ย
อ่า จะเป็นอย่างงี้
ถ้าถ้าดูแล้วไม่สะใจปุ๊บเนี่ยให้ส่องมาทางนี้นะครับ ดูดูปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยเชื่อมรอยแกะรอยงัดอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้เดิมนะครับ
อ่า อ่า เดิมหมด
แล้วก็มาดูอ่ะนี่ฝาถังน้ำมัน
ยัง อ่า
เปิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้ยแม่งฝาถังน้ำมันไม่ยับไม่อะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะถ้าเวลาชนมาปุ๊บเนี่ยมันบีบเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาดึงออกปุ๊บพวกนี้มันยับอยู่ละ
อ่า นี่ดูขอบ มันจะยับ
เอออันนี้แบบว่าไม่กักกันเลยนะครับ อ่ะ
คือต้องบอกที่ที่เราพามาดูเม็ดอาร์คดูอะไรเนี่ย
ดู ได้
มันจะเพื่อป้องกันนะครับ เพื่อความชัวร์ด้วยลูกค้าจะมั่นใจว่ารถเราเนี่ย ไม่เคยจมหนักไอ้ไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักหรือพลิกคว่ำแล้วก็ไม่เคยตัดต่อ
อ่าเรา ได้เราเราเราจะมีวิเทคนิคในการดูว่าเฮ้ยรถคันนี้มันแช่น้ำมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไม่พาไป
อ่า อ่ะ ไปเดี๋ยวไปฝั่งโน้น ถ้าเราอยากรู้หรือช่วงนี้มันสถานการณ์น้ำท่วมเยอะ เรากังวลว่าเฮ้ยรถน้ำท่วมมันหรือเปล่า
แช่น้ำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ดูใต้นี้เลยครับอ่ะเดี๋ยวกล้องแพนลงไป ใต้นี้นะฮะ
อ่ะต้องแช่ลงไปนี่
สังเกตนะครับ อ่า นี่เห็นไหม
สนิมอะไรอย่างเงี้ยมันจะถ้าถ้าท่วมปุ๊บเนี่ยสนิมมันจะ
อ่า ตรงนี้จะดูง่ายมาก
คือมันจะแบบแดงทั้งแท่นเลย
ครับเขาเขาจะถ้าสมมุตินะครับรถแช่น้ำมันเนี่ย อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าเหล็กกับน้ำมันไม่ถูกกันอยู่แล้ว ต่อให้แช่มากแช่น้อยยังไงก็เป็นสนิม
ใช่ครับ
นะครับ ดังนั้นเพื่อความชัวร์ก้มลงไปมองสักนิดนึงนะก้มลงไปมอง หรือถ้าก้มยากก็เอาโทรศัพท์เนี่ยเปิดแฟลชส่องลงไปดูว่ามันแดงไหม เพราะถ้าเกิดมันเป็นสนิมเนี่ยมันจะสนิมชัดเจนเลยนะไอ้ตรงแกนพวงมาลัยเนี่ย
ใช่ แล้วมือลูบๆดูปุ๊บเนี่ยติดมือมาแน่นอน
ใช่มันจะแดงเลย หรือไม่งั้นก็สังเกตตามรูไอ้ช่องชาร์จแบตนะครับ ตาม power outlet ตรงนั้น
อ่ะมาดูก่อนเลขไมล์คันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงข้างในอ่ะไมค์โชว์เลยว่าเอาอธิบายแล้วก็ให้ดูก่อนข้างในว่ามันมันสวยนะดูดูก่อนอันนี้ระบบเบาะไฟฟ้านะครับดูก่อน
อ่า ดูเบาะ เบาะไฟฟ้ามีแอร์แบ็กข้างเบาะนะฮะ
ว่า
แล้วก็ทั่วๆไปนะครับ ขยับขึ้นมาก็ ออปชั่นทั่วไปที่มันควรจะมีนะครับสำหรับรถราคาล้านกว่าบาท ก็พวงมาลัย multi นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ควบคุมหน้าจอกลางแล้วก็มี cruise control มาให้นะครับ ตรงกลางตัวนี้ขับสี่เป็นตัว สองจุดสี่ ขับสี่
ถ้าขับสี่เครื่องขับสี่ได้ดูตรงนี้นะครับนี่
อ่า ตรงนี้ตรงนี้อ่าแบบบิดได้นะฮะ
อ่า ตรงนี้
แล้วก็จะมีระบบช่วยเหลือกันการขับขี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น traction control นะครับ eco mode power mode พวกนี้ เดี๋ยวลองใน YouTube คงลงเอาไว้เยอะหมดแล้วนะตรงนี้
ได้
อ่า ก็เบื้องต้นนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่นสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลนะครับผมก็เรียกได้ว่าไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับ ในรถปี สองพันสิบแปด ปีนี้ก็ สาม ปีละนะครับ สาม ปีแล้วสำหรับรถ Fortuner ปี สองพันสิบแปด คันนี้
ได้ครับ
แล้วความพิเศษของปี สิบแปด มันมีอะไรพี่นัน
คือมันรู้สึกว่ามันจะมีดิสหลังถูกต้องไหม
อ่า ปี
อ่า
มันเริ่มต้นที่ปี สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด จะมีดิสแค่คู่หน้า
อ่าแล้วก็
อ่าแต่พอมา
บันไดเงินเขาเรียกบันไดเงินนะ
อ่า ใช่
ได้ถ้าปีแปด
แล้วสังเกตนะครับ ปี สิบแปด ความพิเศษเลย
นี่ ดิสสี่ล้อเลย
คือให้ดิสมาสี่ล้อแล้วนะฮะ ก็เสริมความมั่นใจเวลาเบรกเนี่ย มันจะไม่หัวทิ่ม นะครับ เพราะปกติถ้าเกิดดิสเบรกแค่คู่หน้าเวลาเบรกกระทันหันเนี่ยหน้ามันจะอย่างเงี้ยมันจะหัวทิ่มนะฮะ โอเครายละเอียดอื่นๆก็
เราไม่ต้องพูดถึง
พูดกันไปเยอะแล้วอ่า
เพราะว่า ทุกแต่ละคนที่เข้ามาดู Fortuner นะที่หาซื้อ Fortuner นะคงไม่มาดูแค่คลิปเรา
อ่า ส่วนส่วนใหญ่เขาทำกันบ้านมาแล้ว
อ่ามันคือมันเยอะมาก แต่ละคนที่อธิบายไปหมดแล้วนะครับ
<laughs> ดูรายละเอียดมันเยอะ
แต่ละที่ที่เขาที่เขาทำคลิปไว้อธิบายไปหมดแล้ว แต่เราเนี่ยเรามาเจาะลึกว่าเฮ้ยแม่ง มาชนหรือเปล่า
อ่า
ดูยังไงอะไรเงี้ยเราไม่กักนะครับ
ดังนั้นเราสรุปได้เลยว่ารถคันนี้เป็นปี สิบแปด ไมล์หกหมื่น ตัว สองจุดสี่ ขับ สี่ นะครับ
ครับผม
บอดี้เดิมสนิทไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้
กันชนหน้าฝากระโปรงนะครับเป็นรอยสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยเราเล็กๆน้อยๆเราเก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็อยากฝากคลิปนี้ไว้นะครับเพราะว่าเอ้ย
อ่า ครับผม
ดูให้จบนะครับแล้วก็ วันนี้ คุณอาจจะยังไม่ซื้อแต่วันข้างหน้าคุณได้ความรู้จากตรงนี้แล้วคุณสามารถไปเลือกซื้อ
ใช่ ใช่
Fortuner ที่ไหนก็ได้
เวลาเวลาไปดูมันจะได้มั่นใจขึ้นว่าเฮ้ยมันแบบนี้แบบนี้
อ่ามันจะใช่มันอย่างน้อยมันก็ได้ความรู้อ่ะ
เพราะบางทีอ่ะเขาสอนเขาไม่ได้บอกหมดอย่างนี้หรอก
ใช่
อ่า อันนี้เราเปิดเลย
เออเปิดเลยแบบ
เปิดเลย
ก็รถเราสวยอ่ะเออ
<laughs> ในในฐานะที่เราก็
เราก็ขายแต่รถสวยใช่
ทีมซื้อ อ่า ทั้งเป็นคนซื้อรถเองด้วย แล้วก็เราขายด้วย
อ่า
ดังนั้นอ่ะ
เราขายเองส่วนมากเราเราซื้อจากรถ
เรา รถบ้าน
อ่าบ้านโดยตรงนะครับแล้วก็มีบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ ใช่ ก็แชร์ประสบการณ์กันเนาะวันนี้
ได้ครับ
โอเค ก็
วันนี้
คันนี้เดี๋ยวให้
ขอฝากไว้ก่อน
บอกราคาหน่อย
เอาบอกราคาก่อนโอ้โห
<laughs> คันนี้นะครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ขายเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม
หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะครับไอ้เฮ้ยประหยัดไปรู้สึกว่าคันนี้ป้ายแดงมันหนึ่งล้าน
โหประหยัดไป เกือบเกือบสี่แสนนะ
ห้าแสนกว่าบาทประมาณนี้ครับเราประหยัดไปสี่แสนใช่แล้วก็ได้รถ
ล้าน อ่า ประหยัดไปสี่แสนกว่าบาทโอ้โหถือว่าคุ้มมาก
คือรถคันนี้มันมันมีพลังมันขับแล้วมันมีพลังคือกลางคืนเนี่ยตามหลังไม่รู้เลยเฮ้ยหลบให้มาหน่อยเออ
ใช่ โอ้โห พลัง พลังมีพลังจริง
โอเคอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะครับอย่าลืมกด
โอเค งั้นวันนี้ กด
ติดตามกด subscribe เดี๋ยวมีลิงก์ไว้ข้างให้ข้างล่างนะครับว่ายอดผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่แล้วครับสามารถติดต่อมาได้
ติดตามกด subscribe
คลิปต่อไปเราเอาคันไหนดี
เดี๋ยวเราดู
เฮ้ยแล้วมันมีมาสด้าปีสองพันสิบแปดตัวท็อปสุดอ่ะ
อ่ามี มี มีมาด้าสาม
เออ โอเค
มีรถน่าสนใจเยอะแยะเลย
นะครับ
ก็เดี๋ยว
เฮ้ยมีมีหลายคันมีหลายคัน
เราจะมาแผ่ความจริงกันอ่า
วันนี้ ได้ครับเราจะมาให้ความรู้วันนี้คุณไม่ได้ดูรถมือสองอย่างเดียวคุณได้ความรู้กลับไปด้วยนะครับเสียเวลานิดหน่อยแต่ว่าเฮ้ยได้ความรู้อ่ะวันนึงเราอยากซื้อมีกำลังปุ๊บเราสามารถ
อ่า อ่า
ซื้อได้
ใช่
เขาโกหกเราไม่ได้ละคุณมีความรู้ถูกต้องไหมถ้าเรามีความรู้ปุ๊บเนี่ยมันมันมีคุณมากกว่า
หลอกไม่ได้แล้ว ใช่
อ่าโอเควันนี้ขอตัวไปก่อน
โอเควันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับ